ลูกเป็นงาน เพิ่งการ
นี่ไปไหนแล้วมัน
ไอ้คนนี้มันไหลของเขาเขาว่าของเขา
เขาว่าเบื่อ
เขาว่าพิษ
ไอ้ไรปิดเหรอ
นั่น เอามันเช็ดไปพิษซึ่งเขาข้อกลาง
ต่างเลยอ่ะ
ว่างกา กาเรียนขาเขา
ขาเรียนเลยมีเรียนกันเหรอ
เขาทำทำนั้น
ทำไมเลย
เขียนนั่งจื้อลงไปในเช็ดไปสโลก็ไม่ได้ไม่รู้
ไอ้ไร
ฮะ
ไอ้ไรไปไหน
คือว่าคือคือคือพันอ่านคือเบือนคือพันกับคือว่า คือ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 เขาเขียนอะไรเขาเขียนเขาเขียนวันเขียนพันนั้นนั้นผ่านกันมีใจอยู่แล้วเพื่อเลยเพื่อยาวเพื่อเลยเพื่อเลยเพื่อเลย
รู้ไอ้ไร
การไปที่โรงเรียน นานมา
โรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียนนะ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนโรงให้เมืองให้
ฮะ
ให้นี่เขานั่งเขาเอาเพื่อให้เอาเพื่อให้
ใส่เสื้อไม่ใช่แบบนั้นนะ ที่การใส่เสื้อ เฮ้ยกระสอบหามั่วจัก
คือลูกเก๋ โอ้
ควันตอกแล้วอย่าไป
ฮะไอ้เก้าใจ
อะไร เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไร เป็นอะไร
โอ้ยไอ้เก้าใจใจ ไอ้คน
กระสอบงงทวดเป็นอะไรวะวันนี้
เอาไป
มาด้วย
เอาเขาแค่โตเขาไปแค่เพื่อ
ไปทำอะไรอำเภอแล้วอ่ะ
แกไปเอาไปกลางให้บอกเขา
เบิกตังมีตังกี่บาทอ่ะยืมมิดดิ
ข้างหมด ข้างหมดไม่เหลือเลย
ยืมสัก ห้าหมื่นดิ
สี่พัน แปดสิบบาท
สี่พันแปดสิบบาท ก็สอบว่าเป็นอะไรวะ อย่าทำแมว
พันห้าสิบบาทสี่พันห้าสิบบาท
เฮ้ยมันอ้วนจัง
ข้างมือ
โอ้นักขา
เออมันกินข้าวทุกวันนะ
เออ ได้นอนใกล้วาง มีงาน
เธอมั่วหัวเช้าเลยนะน้องบุญนะ
บาง บาง บาง
พ้นตอกนะพ้นหลงดอกแกนูอย่าออกไป
ไม่เรียนไม่เรียน
ไม่เรียนอะไรเลยเหรอ
ไม่
เขาไม่รับสมัครเอวแกแบบนี้
โอ้ย กูเลย กูข้ามคือแต่เธอเรา เขาคือ โลกคือ เรื่องเรื่องมา มากมายเอาความไปเอง โรงเรียนของ ข้า ข้าเป็นของข้างใจนั่นไป
สี่สิบค่าน้ำมันไม่พอเอาห้าร้อยถึงไปส่ง
ไม่ต้องซื้อแล้ว
ห้าร้อย
ครับคือหัวหัว
ไปไหมห้าร้อย
อ่าซื้อแล้ว
ไปส่งไปส่งห้าร้อย
ให้ให้แม่หมอใจ
ต้องจ่ายตังค์ก่อนไปนะเดี๋ยวอะ
อ่า
ถ้าไม่จ่ายไม่ไป
ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปก็ไม่ได้ได้ แล้ว
ไม่ได้ตังค์ก็ไม่ต้องเอา
เอา ได้ลงไปหาได้เงินได้ให้เงิน เรื่องไป
ไปนะไปห้องนั่งเลย
ถือออกจากนั้นเนี่ยแต่สาวเรื่องนะ
อะไรอ่ะ
บ้านนั้นไป
สั่งอะไรอ่ะ
เอาบ้านแกข้างไงพอดี
วันนี้ธนาคารปิดไปไม่ได้วันอาทิตย์
วันนี้
วันนี้วันอาทิตย์ธนาคารปิด
ไปนั่งคุยแต่ไปให้ได้
ไปไม่ได้ธนาคารปิด
ไปบอกไปแจ้งความไม่เล่าเลย
ทำหนุ่มรวดก็ปิดวันอาทิตย์
โอ้มาครับ ลูกตา ไอ้ด้วย ลูกกุ้งกุ้งกัน
ไอ้ได้มัมมัมมัม
กัน กันก็ ไอ้ตรงนี้
เนี่ยเลยอ่ะ
ไอ้ หมอให้เป็นโกหก
แต่ลูกดุ้มตันทึดมัดอ่ะ
ขักงักลูกเนื้อมีงานมาเนื้อ เนื้อ สุดเดียวง่วยเลยสุดตื่นมาก
ตัวเองอะไรดึงเม็ด
ฮะ
ดึงเม็ดหล่อลูกดุ้มมัน
หายหายนะ
ดึงเองตัวเองอะไรดึงเอง
คือคือลูกมา ง่วยเท้า ตั้งตาม
ฝนตกแต่เช้าเลย
การศึกษา เอา ตา ล่างมา
แก่คนแก่ก็มั่วแต่เช้าเลย
ล่างมา ความ โยนหก
ว้าย
อะไรเกินคนไป หายจนดับ เฝ้าเพียรเขาเพีย เขาเพียรไปเลย วันนางบุญ ว่าวันนาง
ชื่อได้ตอนนั้น ต้นชื่อหนังละ
บุญ
นามสกุลได้
คนซิ่ง คนโคโล
ซึ่งตัวได้เลย
ฮะ
เขียนถูกมาชื่อกัน อ่อนเขียนไม่ถูกกันไปเบิกตังค์ไม่ได้นะ
มามาโคโล
เขียนถูกไม่ชื่อ
คนโคโล
บุญนะเขียนเบอร์บุญ บุญตัวแล้ว
การเงินบริการ การไป ต่างต่าง ได้วัน
ตื่นมาพูดคนเดียวฮึมฮัมฮึมฮัมคนเดียว
ทำได้ โอ้ เรียกเรียกการเคลียร์แล้ว ตั้งไว้ ลูกเอาเบอร์ไม่เคย อย่างใจ การเคลียร์เพื่อนไป ตายเราตายเรา ไป
ลงแล้วลงแล้ว
เนี่ย เนี่ยพา เราพา ไป
มันก็ตก จะไปเรื่อย จะเดิน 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 แต่ไปไม่ไหว เข้าที่ ชอบว่าเหนื่อยใจ
ไป
ฝนตกกันรู้มั้งไหมบอกฝนตกกันนี่ไปไหนนี่ ฮ่ายเดี๋ยวจับอาบน้ำแล้วต่อเดี๋ยว ห้ามก็ไม่รู้ฟัง
ลงมา ไปขึ้นไปไปก่อน อ่า